เล่นกันครับ ข่าวมัน แต่ก็บิดมือปุ้แหละ บิดมาตะปู
กลับมือกลับมือ อ้าว
มาแตกวะเออ อะไรกันละ
เล็บเล็บ
เอ้ยเป๋าอ่ะเป๋าอ่ะ
เอามาจากนอก
ไม่มีอะไรทำครับ
ไม่มีอะไรทำ ว่างจัดครับว่างจัดมหกว่างจัด ว่างจัด
ไม่แตกสักทีวะ เออเรามาดูความทนทานของขวดน้ำเอ่อน้ำอะไรวะ
น้ำทิพย์
น้ำทิพย์น้ำทิพย์กันนะ
น้ำทิพย์ครับ
ใครว่าใครว่าขวดมันกากใครว่าขวดมันกาก
ขวดไม่กากเลย
อ่าตอนนี้อยู่กับ OD กับเอ่อดาโก้นะฮะมันไม่แตกหรอกครับ
จำไว้แน่นๆกับปอยเงี้ย
ตัดไป
มันไม่ขาด
มันไม่
มันไม่ขาด
มันไม่ขาด
เมื่อไหร่มันจะแตกวะ
เหนื่อย มื่นคือลื่นนะครับ
ดูสังเกตนะครับ สังเกตตรงสื่อน้ำทิพย์ครับหมุนครับ หมุนครับ
เดี๋ยวครับ กลัวถอดปอกไหมครับ
บอกไงวะ
แตกแล้ว